สวัสดีครับเพื่อนๆ Aoo Run ครับ วันนี้มาในตอน ยึดหรือปล่อย ยึดอะไรปล่อยอะไรครับ ข้อแรกเอาเรื่องยึดก่อนนะครับ หนึ่งครับ ฐานต้องมั่นครับผม คือเบสิกพื้นฐานการวิ่งของคนเราเนี่ยนะครับ เพื่อนๆควรรู้ควรศึกษา ควรฝึกมาอย่างถูกต้องก่อนนะครับ ไม่งั้นเราไปได้ไม่ถึงไหนแน่นอนครับ เหมือนหัดคัดลายมือกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คำพูดที่เรามักจะได้ยินบ่อยจากผู้เริ่มวิ่งต่างๆทั้งหลายนะครับ แม้แต่ตัวผมเองก็เป็นครับ ในช่วงเริ่มหัดวิ่งนะครับ ก็คือวิ่งแล้วเจ็บ วิ่งไปไม่ถึงไหนก็หมดซะละ กับอาการอีกร้อยแปดอย่างนะครับ ในชีวิตแล้วแต่ใครจะเจอนะครับ ส่วนมากก็เช่น เจ็บแข้งนี่ เจ็บจุกตับ จุกท้อง เจ็บตับเนี่ยครับ หน้ามืดอะไรเงี้ยครับ มีอีก มีอะไรอีก คันครับ วิ่งแล้วคัน คันพุงครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะไม่พูดว่ามันเป็นอะไรเพราะอะไรนะครับ อันนั้นไม่ ไม่ใช่จุดประสงค์ของคลิปนี้ ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการที่เพื่อนยังสร้างพื้นฐานไม่แน่นพอครับ หรือเพื่อนอาจจะยังอยู่ในช่วงกำลังสร้างก็ได้ครับ นั่นแหละครับ ผมว่าทางแก้ง่ายๆของพวกนี้ครับ คือว่าอย่าตระหนกครับ หนึ่งคืออย่าตระหนก สองอย่าเสียเซลฟ์ อย่าเสียกำลังใจ อย่าใจร้อนครับ แต่หาข้อมูลศึกษาหยุดทบทวนดูสักนิดว่าเพื่อนทำทุกอย่างที่ควรทำในตอนต้นเนี้ยครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือยังครับ มีจุดใดสิ่งใดมองข้ามไปหรือทำไม่พออยู่หรือเปล่านะครับ เช่น ยืดเหยียด stride drill กินพัก เนี่ยครับ เรื่อง basic มากครับ เรื่องเหล่านี้ครับเป็นข้อมูลความรู้ที่มีเต็มโลกโซเชียลหรือไม่โซเชียลมีเต็มแล้วครับ แล้วก็มีมาก่อนเราหัดวิ่งนานมากแล้วครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนเจอมันหรือเปล่า เพื่อนไปสอบหามันหรือเปล่านะครับ แล้วเพื่อนให้เวลากับสิ่งที่เหล่านี้เต็มที่แล้วหรือยังสมบูรณ์แล้วหรือยังนะครับ ผมจะบอกว่าให้เวลากับมันไปเถอะครับ อย่าแบบว่าพลาดไปหรือมองข้ามไปแล้วมาตามเก็บเอาทีหลังแบบนั้นไม่ดีครับ ผมเนี่ยเป็นมาก่อนนะ ผมรู้แต่ผมทำเป็นข้ามๆไปใจร้อนหรือว่าเฮ้ยเราไปได้นิดหน่อยเราก็ไปเลยเราก็ข้ามเบสิกอะไรพวกนี้ไป ตอนหลังมันไม่ดีกับกับผลการวิ่งหรอกครับนะครับ นึกซะว่าเพื่อนกำลังสร้างบ้านหลังหนึ่งครับผม เพื่อนคงไม่อยากได้บ้านที่ไม่ดีที่มาเจอ defect ตอนหลังอะไรอย่างนี้กันหรอกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนก็ต้องใส่ใจกับมันตั้งแต่ต้นครับ ตั้งแต่ถมดิน ตั้งแต่ลงเสาเข็ม ตั้งแต่ก่อโครงสร้างอะไรโน่นนั่นนะครับ คุมได้ก็คุมเองครับ คุมไม่ได้ก็หมั่นตรวจเช็คใกล้ชิดกับผู้รับเหมาอะไรเงี้ยนะครับ อย่าปล่อยครับ อย่าปล่อย และที่ผมเปรียบตอนแรกว่าเหมือนการคัดลายมืออะไรเงี้ยนะครับ คือว่า เดี๋ยวนี้เราก็ใช้แท็บเล็ตกันใช่ไหมพิมพ์คอมกันหมดแล้วใช่ไหม ไม่จับปากกาไม่จับดินสอกันหมดกันแล้วอะกระดาษแบบเป็นเล่มๆเป็นแผ่นๆเราก็ไม่ค่อยได้เขียนนะ ลายมือเราอะมันจะค่อยๆแย่ลงครับ จริงป่ะครับเพื่อนลองสังเกตดูตัวเองดีคือเพราะนั้นอย่าทิ้งครับปากกาดินสอกระดาษจริงๆอะอย่าเพิ่งทิ้งครับนานๆเขียนอะไรทีก็ได้ครับสั้นยาวก็เขียนเถอะครับจะได้ไม่ลืมการคัดลายมือที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กนั่นนะครับ เหมือน basic การวิ่งอะนะครับอย่าทิ้งครับยังไงก็ทิ้งไม่ได้ไม่ว่าเพื่อนจะไปไกลถึงไหนแล้วถึงระดับ advance ยังไงแล้วยังไงก็ไม่ควรลืมไม่ควรทิ้งครับสิ่งที่ต้องยึดข้อต่อไปคือ หลักต้องแน่นครับทีนี้พอเพื่อนเริ่มวิ่งได้แล้วนะครับในหน้างานในระหว่าง moment ที่ เพื่อนกำลังวิ่งอยู่นั่นน่ะ หลักของเพื่อนต้องแน่นคืออะไรผมกำลังพูดถึง ความแข็งแกร่งทางกายครับผม เพื่อนไปดูคนวิ่งได้แล้วแทบทุกคนนะครับ ขอย้ำก่อนว่าไม่เกี่ยวกับรูปร่างนะครับจะอ้วนจะผอมยังไงจะสูงจะเตี้ยไม่เกี่ยวนะครับล้วนมีความแข็งแกร่งของของกายพูดลงลึกก็คือของกล้ามเนื้อที่ดีนั่นเองครับสิ่งนี้จะทำให้เพื่อนยืนระยะได้ครับยืนระยะได้ไม่ต้องเอาว่าทนถึงขั้นเป็น full เป็น ultra หรอกนะครับเอาแค่ยืนระยะในจุดที่เพื่อนอยากไปถึงได้พอแล้วนั่นนะครับไม่ล้มไม่เป๋ไม่แกว่งไปซะก่อนเพื่อนคงเคยนะวิ่งวิ่งแล้วมันเฉมันแกว่งมันอะไรเงี้ยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนลองนึกภาพตามนี้ครับว่าขณะที่กายเราเคลื่อนไปเคลื่อนไปเนี่ย หากมวลเพื่อนกล้ามเนื้อขา core body เพื่อนไม่แข็งแกร่งพอ เวลาเจอทางไม่เรียบเวลาเพื่อนต้องกระโดดหลบบางอย่าง เวลาต้องออก action อะไรบางอย่างที่มันมากกว่าวิ่งตรงๆเรียบๆอย่างเงี้ย แม้แต่เรื่องแบบง่ายๆสุดลมแรงๆมาปะทะตัวเพื่อนสักทีเพื่อนจะเอาอะไรที่ไหนไปปะทะไปรับมือกับมันครับถ้าไม่ใช่ความแข็งแกร่งทางกายหรือของกล้ามเนื้อนี้ล้วนๆนะครับ เหมือนเราจะปักเสาอะอีกแล้วปักเสาเข็มเราก็ต้อง ปักให้แน่นลงให้ลึกถูกไหมครับใช้เสาเข็มให้ถูกกับบ้านถูกกับหน้าดินใช่ไหมครับประการเนี้ยเพื่อนสร้างได้ง่ายๆครับด้วยการ weight ครับจะ bodyweight จะเข้ายิมใช้อุปกรณ์ก็ใช้ไปเถอะครับแต่ basic สุด bodyweight เนี่ยแหละครับมันมีไม่กี่ท่าเองครับที่ทำแล้วผมรับรองผลว่าพรุ่งนี้การวิ่งเพื่อนจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนครับ นะครับและถ้าเพื่อนเห็นด้วยกับผมว่าหลักของกายเนี่ยก็คล้ายกับเสาเข็มบ้านนะครับถ้าเป็นผมนะครับผมจะขอเลือกการลงเสาเข็มที่รองรับแผ่นดินไหวระดับสิบแมกนิจูดหรือระดับสึนามิอะไรก็แล้วแต่เลยครับเอาแบบมั่นคงยันลูกยันหลานเลยครับสิ่งนี้ก็กลับไปที่ basic นะครับว่าเอาให้แน่นครับทำให้แน่น การยึดยึดต่อไปคืออะไรครับ ยึดความคิดครับผมเมื่อเพื่อนวิ่งไปถึงระยะระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ผมว่า เพื่อนย่อมจะมีความคิดเกิดขึ้นกับตัวเพื่อนเองนะครับมันเป็นไปตามกลไกการเรียนรู้ของคนเรานะครับเหมือนเพื่อนรับวิชาอะไรใดๆมาสู่ตัวเนี่ยเวลาเพื่อนทำมันจนเห็นผลแล้วเนี่ยเพื่อนก็คงศรัทธายึดมั่นเชื่อมั่นกับวิชานั้นๆนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนต้องนำวิชาที่มีติดตัวนี้มาพัฒนาปรับใช้เองจนเป็นของตัวเพื่อนเองครับนะครับเหมือนทุกการเรียนบนโลกนี้ตั้งแต่เรียนหนังสือในห้องเรียนยันเรียนนอกห้องเรียนวาดรูปขับรถอะไรเงี้ยนะครับ นั่นคือการสร้าง skill หรือทักษะส่วนตัวของเพื่อนเองนะครับและทุกคราวเมื่อเพื่อนนำมันออกมาใช้เนี่ยเพื่อนก็จะยึดเนี่ยครับยึดมันเป็นแนวทางเฉพาะตนนะครับเนี่ยการวิ่งมันถึงมีมีลักษณะเฉพาะตนนะครับเหมือนทำกับข้าวครับทำทำไปจนเก่งจนแบบมีรสมือของตัวเองแล้วเพื่อนจะไปทำให้คนอื่นกินหรือจะไปเปิดร้านอะไรนี้ก็มันเรื่องของเพื่อนแหละครับแต่ที่แน่นอนคืออาหารจานนี้ กินได้ไม่เททิ้งแน่นอนครับนะครับยึดอันที่สี่ครับยึดอะไรครับยึดอุดมการณ์ครับหลักการหรือศรัทธานั่นเองครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ beyond ไปกว่าเรื่องความคิดเมื่อกี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมีนะครับอุดมการณ์หรือศรัทธาอะไรเนี่ยครับมันแล้วแต่ว่าคนคนนั้นสั่งสมอะไรมายังไงมีแนวทางชีวิตส่วนตัวกันยังไง กับตัวชี้วัดสำคัญคือเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งไหนครับแต่ที่ผมบอกได้คือแม้มันจะไม่ถูกต้องตามความคิดหรือจริตใครนะครับมันเป็นความคิดส่วนตัวผมก็คือว่า แม้เพื่อนจะมีทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับเมื่อกี้แต่ถ้าเพื่อนไร้ซึ่งอุดมการณ์ความเชื่อมั่นศรัทธานะครับ มันก็เหมือนยังขาดอะไรไปบางอย่างนะครับ เราเห็นตัวอย่างกันเต็มโลกครับผม ไม่ต้องเรื่องวิ่งครับ ระหว่างคนมีศรัทธากับคนไม่มีนะครับ ว่าผลงานชีวิตเขาเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ศรัทธาความเชื่อมั่นเนี่ยมันจะเป็นเชื้อเพลิงให้เพื่อนไปต่อได้เรื่อยๆ แม้เพื่อนจะหมด หมดทั้งแรงหมดทั้งกำลังใจครับ ศรัทธาจะเป็นเพื่อนสนิทของเรานะครับ ในยามที่เราไม่เหลือใครครับ ศรัทธาจะเป็นคำตอบของเราเวลาที่เราหันหน้าไปหาใครก็ไม่เจอครับ ศรัทธาจะเป็นตัวชี้วัดคุณค่าการมีอยู่ของเราครับ ผมเชื่อของผมอย่างนี้นะครับ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรครับ ทีนี้เรื่องปล่อยครับ ปล่อยอะไรทีนี้ ปล่อยกายให้เคลื่อนไหวไปอย่างอิสระครับ Imagine ตัวเองเป็นขนนกในเรื่อง Forrest Gump นะครับ เป็นใบไม้ในลำธารอย่างเงี้ยนะครับ เป็นล้อรถที่หมุนไปตามกงรอบของมันอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเศษฝุ่นในกระแสลมในจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่าไปขืนครับ อย่าไปฝืนโมเมนตัมครับ แรงที่มันเกิดตามธรรมชาตินะครับ ที่มันเกิดในระหว่างวิ่งนะครับ flow movement หรือการเคลื่อนไหวอย่างไหลลื่นเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องรอบขาขาก้าว stride length ความยาวของรอบนะครับ หรือการแกว่งแขนศอกนะมันไม่ใช่ มันคือมวลทั้งหมด ตั้งแต่หัวจรดปลายนิ้วโป้งตีนของเพื่อนเลยครับ เพื่อนอย่าไปเพ่งแค่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ไอตอนฝึกนะฝึกเป็นชิ้นๆนะถูกแล้วครับ แต่พอตอนปฏิบัตินะเพื่อนปล่อยมันให้มันไหลไปตามธรรมชาติทั้งหมดครับ การภาวนาน่ะที่ว่าดูลมหายใจ อันนั้นถูกแล้วครับ แต่อันนั้นน่ะมันเป็นวิธีเริ่มต้นในการดึงจิตที่มันฟุ้งนะครับ มารวมกันที่จุดเดียวนะครับ แต่ขั้น advance คืออะไรรู้ไหมครับ ขั้น advance คือปล่อยให้หมดครับ อย่าไปเพ่งอะไรเลยครับ ปล่อยทุกอย่างแค่ตามดูตามรู้มันพอครับผม แล้วเพื่อนจะพบสภาวะหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนวิ่งแล้วเหมือนไม่ได้วิ่งนั่นนะครับ จะกี่โลแล้ว จะกี่เหนื่อย กี่รอบแล้ว กี่รอบสวนกี่อะไร มันจะไม่สนแล้วอะครับ มันจะไปของมันเองอะนะครับ นะครับ แต่สิ่งนี้จะเกิดได้เพื่อนต้องมีความ <laughs> ความพร้อมทางทางกายทางอะไรเบสิกที่แบบฝึกมาพร้อมก่อนแล้วนะครับ ปล่อยอย่างที่สองคือปล่อยจิตใจครับ อย่าไปยึดครับ ข้อนี้อาจฟังขัดแย้งกับความคิดนะครับ สิ่งที่ต้องยึดยึดมั่นอุดมการณ์หลักวิชาอะไรในในตอนแรกนะครับ อย่างนี้ครับ ภาษาอังกฤษความคิดในตอนแรกคือ mind ครับ mind คือความคิด แต่จิตใจของผมที่ว่าปล่อยในที่นี้คือ heart ครับ จิตใจคือหัวใจคือ spirit คือ soul ครับ จิตวิญญาณนะครับ คนเราใช้ความคิดในตอนแรกถูกแล้วครับ จะทำอะไรครับ อ่านหนังสือศึกษา วางแผน หาข้อมูลทำอะไรให้ลุล่วงสำเร็จ แก้ปัญหานะครับ เราต้องใช้ไมล์หรือความคิดนะครับ ไม่ว่าพ่อค้าข้าวหมูแดงยันนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าคนไข้ ไม่ว่าคุณหมอนะครับ ใช้ความคิดด้วยกันทั้งนั้นครับ แต่เพื่อนดูดีๆครับ ว่าขั้นตอนการใช้ความคิดเนี่ยมันอยู่ตอนไหนของการปฏิบัติทั้งหมดครับ มันคือแค่ตอนแรกเองครับ แค่ขั้นแรกเองครับ นะครับ เหมือนการซ้อมทุกอย่างในโลกนะครับ ซ้อมฟุตบอลอย่างเงี้ยครับ ในห้องพักนักกีฬาโค้ชแบบ โอ้โห มึงต้องอย่างโน้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้น แต่สุดท้ายแล้วทำไมรู้ไหมครับ ก่อนออกไปเตะครับ เฮ้ย ทำให้สนุกครับ เล่นให้สนุก เล่นให้เป็นตัวของตัวเองครับ ซ้อมกีตาร์ ซ้อมร้องเพลงครับ พอถึงเวลา perform บนเวทีครับ ทำให้สนุกครับ ลืม ลืมทุกสิ่งที่จำมาครับ ทิ้งตำราทุกอย่างที่มัน กรอบมันครอบเราไว้ครับ แล้วออกไปทำสิ่งนั้นให้สนุกพอครับ กับอีกอย่างคือทำด้วยหัวใจครับเนี่ยครับ ที่ว่าทำด้วย heart เนี่ยนะครับ ทำมันด้วยจิตวิญญาณหรือ spirit ของเรานะครับ ทำมันด้วยศรัทธาครับ ที่เราบ่มเพาะมันมาดีมาเต็มที่แล้วนะครับ มันจะฝึกเราทั้งในเรื่องการปล่อยไหลเนี่ยครับ อย่างธรรมชาติ แล้วก็ฝึกเราอีกเรื่องคือ อย่าไปหวังผลรางวี่รางวัลอะไรใดๆครับ ทำให้สนุกครับ สรุปแล้วครับ ตอนนี้ครับ ทั้งเรื่องการยึดและการปล่อยมันเป็นสองสิ่งที่เราควรต้องมีอย่างสมดุลนะครับ มันก็ฟังดูย้อนแย้งนะครับ ชีวิตนะครับ อยากจะได้อย่างหนึ่งแต่ต้องทำอีกอย่างหนึ่ง มีอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องมีอีกอย่างหนึ่งให้สมดุลครับ อยู่ที่เราจะมุมมองมันยังไงครับ สวัสดีครับ